ยังยุ่งอยู่เด้งานสวนผมตอนนี้
ย่างเอาอัน
ดูแลอ้อย
มีดสีส้มมาให้ดู ไหนอยู่กับตาเด้ออีพอเด้อ
โอ้
ครับเอ๊ะเอ๊ะบ่ได้ หนูคือพ่อขอนไม้นะลูก
บ่ได้ละ
เอออย่าไปบำรุงปลาไหลมันอีจุกมัน
เห็นบ่มีสีส้มอ่ะอยู่ในกระตาบักม่วงไอ้ยุ้ยอ่ะ
อีจุกมันอีจุกคุยโพด
อย่าบอกคำนั้นดูหลาย
เป็นหยัง
คำที่แม่บอกอ่ะ
เป็นหยัง
มันนี่
เอาแล้วพี่กันเนี่ยพี่กัน
เอา
มีไลฟ์สด TikTok อยู่
เอาบ่แบบใดบ่ได้
นี่ ให้เห็นกับบ่ได้
ฮะ อ๋อ
นี่ อยู่ถืออยู่เนี่ย
รถก็ยังบ่ได้ไปเอา
สวัสดีค่ะ ตาเอพาหลานไปดู
โอ้ยผมโทรมาถามนี่คือว่า
ผมยงมาปอกหน่อไม้ซอยเนี่ย
อยู่ทางใต้อยู่บ่ แม่น
สวัสดีทุกคนค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจแน่ หน่อไม้ต้ม
อบมันร้อนอบอบศพอยู่ไหน
ไม่ลวกจ้ะ
หน่อไม้ลวกจ้า
แต่มันลาก็คุยเพราะว่า ไอ้ที่ผมหายไป
เอ้ย
ผมก็
บ่ฝนบ่ทันได้ตกอยู่
แม่น บ่มื้อนั้นน่ะที่ว่ามีใครเขาบอกให้ผมโทรหาเจ้าแล้วเขาก็รับ
ฝนบ่ทันได้ตกนี่แต่ว่าก็ขี้ฟ้าก็เริ่มมืดมาแล้วล่ะ หมอกมันเพิ่งหาย ปกติหมอกหนา
เพราะว่าเพิ่น
หนาเดะ
ฮู้รายละเอียดตรงนั้นนะในมื้อนั้น
อย่าฟ้าวเด้อทุกคนกำลังเร่งเครื่องทำอันนี้อยู่ ทำหน่อไม้ลวก
ว่าสิเพิ่นสิว่าหน่อไม้ลวกเด้ปานนั้นคือว่าปลูกไผ่หวานเพิ่นสิว่าเด้
อ่ะ
บ่ หนูตอกของมาโลดเสียเวลา
ก็ แนะนำ อีก หลายๆทางอยู่คือว่าไอ้หมู่พวก เขาไปเฮ็ดงานพวก
หน่อไม้อวบๆใหญ่ๆโตๆ
ไอ้ ต่อเติม บ้าน แล้วบัดนี้
เอื่อยคาบว่าซั่น
คันว่าเขา
<laughs> บักหลามาปอกหน่อไม้ซอยเอื้อยแหน่
เขาเบิ่งแต่ผ
เย่มาแต่ทางใด
มเอาเบอร์เขาไปแล้วผมเอาเบอร์ให้เจ้าไป ผมเบอร์เจ้าให้เขาไป ว่ามันอันนี้ผมไม่เบอร์โทรเขาไป
ชัยภูมิจ้าหน่อไม้ชัยภูมิ
ไม่เลี้ยงหวาน ลวกไข่
แม่น
คือว่า ไอ้ <coughs> อันท้ายนี่คือว่าเขาเรีย
ลวกแล้วก็ไปส่งเพิ่นจ้า
ลวกแล้วก็ปอกแล้วให้
นทัวเลย เขาเรียนทัวเลยสายนี่เรียนทัวเลย หนองบัวระเว ไอ้บ้านเขา
ปอกบ่เป็นครับถ่ายได้อย่างเดียว
ชัยภูมิ
ถ่ายรูปเป็นอย่างเดียวครับ
แก้งคอ ภูเขียว แล้วก็ เกษตรสมบูรณ์
มีลีกไหนที่อยากเล่นไหม
ที่ประมาณ
ตอนนี้มีแต่
ที่อยู่ในวงล้อมเฮาสิเฮ็ดได้นะ
ลีกไปไกลๆ <laughs>
ครับ
ฮอด
แม่นคือว่าเฮาสิบ่ได้
นั่งก็แต่งรถน้ำไอ้ก่อนแล้ว
เปลียงน้ำมันหยังเขาก็เก็บของเขาคือกัน
เขาก็แต่งน้ำเขาบุดินเลยใช่ ไปยุ่งไปก่อน
แม่นเจ็บหรือ
ฮะ
แม่นเจ็บหรือ
อัน
ป้อมนะ
นี้คือว่างานตัวของเขานี่คือว่าเป็นงานเขาเติม
แม่นจ้ะอันนี้วิวหลังบ้าน หน้าบ้านก็ติดถนนใหญ่เด้
บ่ได้เป็นงานเกี่ยวกับแอร์เด้คือว่าผมก็เลยบอกว่าคันไอ้นั่นแนะนำแอร์ให้ผมนำแน่
โอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญอย่ากินดิบเด้อมีไสอะนะ บ่ อันนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวานจ้าบ่แม่นไม้เทิงภู ถ้าหน่อไม้ที่อยู่เทิงภูน่ะมีอยู่อาจจะมี
นะ เข้าใจครับ
แต่อันนี้เขา
ความหมายที่ผมบอกว่านี่
วิจัยแล้วมันไม่มี กินก็บ่ได้ปวดแข้งปวดขาเด้พี่น้อง
บอกคือว่า
มาลองเอาไปกิน
ไผ่เลี้ยงหวาน
ไอ้
เด้อ
เวลาเขาไปเฮ็ดงานหน้างานของเขาเฮ็ด
ยุ้ยก็กินเด้ปกติยุ้ยเล่นวอลเลย์มันบ่ยุ้ยก็กินแต่หน่อไม้อันนี้เด้บ่เคยเป็นอิหยังเลยจ้ะ
โอ้มัน ต้องมีแอร์หรือว่า ต้องติดแอร์ได้พี่อหยังประมาณนี้นะ
มื้อนี้กินไปประมาณปีบหนึ่งแล้วเนี่ยมื้อนี้
เออนั่นแหละก็เลยว่าขั้นนั้นก็ที่
สวัสดี สวัสดีจ้า
ให้ท่านเขาว่าสนใจ
<laughs> เมื่อกี้ไปเที่ยวมาเที่ยวเสร็จแล้วก็ได้มาเฮ็ดงานเฮ็ดการเนี่ยละจ้า
อ่า ครับ ครับผม ครับครับ
ฝากกดหัวใจเปิดการมองเห็นหน่อยเด้อจ้า เปิดการมองเห็น TikTok พุ่น
แต่ว่าอยู่ทั้งบ้านนี่
รถเข็นเขาก็มา
มันก็มีแอร์อยู่ของป้านี่เราก็ว่าเราเอาสร้างไม่ใช่กับป้า
น้องป้อง
บ้านน้องป้อง
สูงเหมือนกอไผ่ติเอ้ยแม่น
สร้างมาน้องป้องซื้ออย่างเหรอ
จักป้าก็บ่ฮู้จักชื่อ
ที่ข่อยสูงย้อนข่อยกินหน่อไม้นี่ละ
สร้างบ้านน้องป้องว่าซั่นบ้านล่างแอร์
ป้าชื่อหยังเนาะ สิได้เปลี่ยนบริการล่ะสิลองเบิ่งดูใส่แต่
สร้างบ้านน้องป้อง
บ่ฮู้จักก็
ไอ้เพิ่นนั่น
อย่าสวนเราเว้าดูหลาย
มาอยู่บ้านยายปีแล้วนะที่เขาไปนั่งคุยกันอยู่นี่
มันออกไหล เพิ่นสิว่า
อืม
ป๊าดนอนนี่แฮ่งใหญ่ดีกว่า
เพิ่นมากับเมียเพิ่น
แต่ว่าเพิ่น
บรรยากาศดีมากค่ะ
เพิ่นมากับเมีย
แม่นอันนี้ก็เป็น
ป้าเราว่า
ไร่ข้าวไร่นาแล้วก็มี
มาล้าง
ตัวนี้พ่อสิ
ปีสองปี
ภูเขาอยู่ข้างหลัง
ดำเอาพ่อสิเฮ็ดข้าวเจ้า
เดี๋ยวนี้
บ้าน
ประจำ2 ปี 3 ปีมาแล้ว ทุกปีอ่ะ
กินกับแจ่วกะปิเนาะแม่น หมวยมื้อนี้กินกับตำบักหุ่งแซ่บหลายจ้ะนี่
บ่คันนั้นคันนั้นไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวทีมงานเขามาล้างให้ก็ได้เพิ่นบริการเต็มที่ละ
ลำใหญ่ๆอวบๆหอม หอมหน่อไม้
ครับ
ฝากสวัสดีแม่นผู้ใดล่ะบัดนี้
ครับ
ที่แรกผมมีตัง
ฝากข้อจงเข้าใจในเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากของหัวใจนำแน่
แล้วไอ้ คันผู้เขียวเนี่ย คันอยู่ผู้เขียวเนี่ยเป็นไง แต่ว่าขา
ลืมกัน
เป็นงานที่ตั้งมันบ่
วิวสวย
เป็นแอร์ของเราเองมันบ่
มื้อนี้ประมาณ100โอ้ยมื้อนี้ประมาณ
เอาเดี๋ยวผมเดี๋ย
10 กระสอบจ้าแบกออกมาจากในสวนมั้งคะนี่
วผมคุยอีกเที่ยนึง
วันนี้หน่อไม้ออกเยอะนิดนึง
คันว่าเป็นงานติดตั้งเพราะว่าเขาสนใจอยู่
เพราะว่าเมื่อวานไปเที่ยว <laughs>
เมื่อวานนี่ไปพูน
อยู่ภูเขียวแต่ว่าเลยออกไปอีกเด้
ไปพาหัวหนักมา เจอเลยเดี๋ยวจะเอารูปลง
อืมเพราะว่าโอ้เครือข่ายบางที่
พี่กุ้งเด้อ ใช้ผมจ้ะ
มันไหลกันเนี่ย
ผู้เรียนคะ
ผู้ใดถามหาบักข้อรออีกประมาณ เดือนหน้าเด้อจ้าเดือนหน้า แล้วยุ้ยส่งไปให้กินเด้อผู้ใดถามบักข้ออยู่
ครับ
วอลเลย์ก็ยังเล่นคือเก่านั่นล่ะจ้าล้อลีกเปิดเนาะตอนนี้ลีกมันปิดอยู่
บ่ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวสิไปหาอยู่ก่อนสิลงภูเก็ต
ตอนนี้วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกน่ะเขายังไม่มีแข่งเนาะรอให้เขามีแข่งหนูก็กลับไปเล่นเหมือนเดิมจ้า
คิดฮอดอยู่
ช่วงบ่มีแข่งก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ
แม่นแม่นเดี๋ยวผมสิเช็คจังว่าโทรบ่ติดเมื่อโทรแล้วโทรติดอยู่แต่บ่รับ
ช่วงบ่มีแข่งหนูก็ มาเฮ็ดงานในสวน เฮ็ดไป เฮ็ดสวนหน่อหมอกหน่อไม้ไปอันนี้ก็สิลงไปปลูกหลายแนวแฮงอยู่ในสวน ต้องลงไปปลูก
บ่คั
ผลไม้รากไม้ปลูกกล้วย
นหาจั่งใดผมก็ไปขายอยู่ร้านคือเก่าล่ะ
ไม่เป็นยังนี่แม่ <laughs> แล้วอีก
ครับผมแต่ว่าคันโทรบ่ติดจั่งใดผมก็ไปขายอยู่ร้านล่ะ
ในสวนเดี๋ยวว่างๆสิพาไปเบิ่งจ้ะปลูกเบิดซุแนว
คือว่าไอ้โซ่เครือข่ายไอ้
บักถั่วดินบักอื้อบักหยัง
เรื่องแอร์เรื่องหยัง
ปลูกไว้ถ้ากิน
ที่ออกมานี่
ปลอดสารแม่ก็ปลูกบองปลอดสารไว้กิน
ผม บ่เคยขึ้นเลย ผมพยายาม
พริก
ในสวนนี่ปลูกสวนพริกสวนบักเขือบักฮุ่งปลูกเบิดซุแนวพี่น้อง
ที่ ครับ
ในสวนชิตพรไร้สารพิษนะคะจะใช้เป็นปุ๋ยคอกมากกว่าปุ๋ยขี้วัวเพราะว่าบ้านหนูน่ะเลี้ยงงัว
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอา ไว้หั่นก่อนก็ได้บ่ ได้ยากผมบ่ได้ยากผมบ่ได้
มีหอดอีลอกธรรมชาติ
เพราะว่าผมอยู่ลงไปพุ่นผมมีตัวสำรองผมอยู่
จะกินแกงอีลอกก็มีจ้า
ตอนนี้อยู่บ้านชิวๆบรรยากาศดีแม่นบางคนก็ว่าโอ้ยถามดูคือหยังนี่ว่าเลิกเล่นวอลเลย์ติบ่ได้เลิกเล่นจ้าช่วงนี้มันบ่ทันได้มีแข่งเนาะอีกจักหน่อยหนูก็ไปซ้อมแล้ว
แม่ผมไปขายก๋วยเตี๋ยว
ช่วงบ่ได้ซ้อมหนูก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพ่อซอยแม่นี่ล่ะ จั่งใดก็ฝากกดหัวใจแหน่เด้อจ้า พี่เออ่างทองส่งมาให้กินบ้างเด้อได้เลยเดี๋ยวส่งไปให้กินหน่อใหญ่ๆอวบๆเป็นสีอ่อนๆหวานแห้งได้นี่จ้า มันเป็นหน่อไม้อันนั่นแม่นั่นนะ นั่น สวนข้างล่างนี่คือสวนหน่อไม้เด้อจ้าเห็นบ่ไผ่เลี้ยงหวาน ขอบคุณสำหรับการติดตามจาก TikTok รอเชียร์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามจ้า มาเด้อพี่น้องไม่เห็นหน่อไม้ใส่กันเนี่ย
พาแต่ไปอ้อมบ้านเนี่ย
มือเที่ยวกับมือเที่ยวมือเฮ็ดงานกับเฮ็ดงานไป หน่อไม้อยู่สวนยุ้ยจ้าหน่อไม้อยู่สวนชัยภูมิเด้อพี่น้อง
เพราะเนี่ยกำลังจะเปิด กำลังจะเปิดกล้องให้เบิ่ง
สำหรับเดือนหน้าเด้อ
ว่าเพิ่นกำลัง
ผู้ใดที่อยากกินหน่อไม้
เก็บไว้กินเด้อ
เดือนหน้าเด้อจ้าเดือนหน้าเด้
ครับผมครับผม
เก็บไว้กินรอบปี
อสิมีหน่อไม้ถุง สิมีหน่อไม้ถุงส่ง แล้วเพราะว่า หน่อไม้ถุงนะเฮาสิเอาหน่อไม้นะมาเผาก่อน ตัดหน่อไม้มาวันนี้นะสมมติว่าตัดหน่อไม้มาวันนี้นะเราก็จะเอามาเผาให้มันสุกก่อน แล้วเราก็จะเอามานี่แหมเหลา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 เฮ็ดตัดแต่งให้งามทั้งปอกทั้งเหลา
มาปอกมันเหลา
แล้วเราก็ต้องเอาไปใส่ถุงเอาไปใส่ถุงแล้วก็เอาไปต้มอีก4
ล้างสะอาดแล้วก็ใส่ถุง
ชั่วโมงเลยนะถึงจะได้กิน
นึ่ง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 
ไม่ต้มนี่
นึ่ง2 ชั่วโมง
หนึ่งหน่อไม้หน่อไม้ถุงนี่เป็นอะไรที่เฮ็ดยากมากเลยเด้อจ้ะ มัน ปกติน่ะหนูบ่ให้พ่อกับแม่เฮ็ดเลยเด้ปีเมื่อกี้น่ะมีแต่คนถามหาหนูก็บ่ให้พ่อให้แม่เฮ็ดเลยเพราะว่าเฮ็ดยากแฮงแล้วอีกอย่างพ่อกับแม่แล้วก็เฒ่าแล้ว บัดนี้ปีนี้หน่อไม้ออกหลายจ้าก็เลยว่าเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดเท่าที่ไหวผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวเด้อจ้ารถมันหลาย ทางติดถนน ทางติดถนนใหญ่ เบิ่งหนูสิให้เบิ่งพ่อแล้วอั่นกำลังสิต้มข้างหลังเนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ลวกเด้อพี่น้อง พี่กล้องให้ดูก่อนนี่ เอา กลับกล้องให้ดู นั่นน่ะข้างหลังน่ะพ่อเรากำลังสิต้มเนาะ ลวกหน่อไม้จ้ะหน่อไม้บ่ทันได้เบิดเด้อีกประมาณ 3 ถัง
มาสู่เอาเด้อ
อีกประมาณ3ถังนี่แม่แกก็กำลังทำขั้นตอนการทำอยู่
มาส่งมาผมก็สู่ทั้งในกัน
อืมจ้า สู่คือกัน
เอาไม้มาฟังหน่อไม้ถุงไหม เอามา แม่ อันนี้สิให้เบิ่งหน่อไม้ที่เขาทำการเหลาแล้ว
แค่เบอร์
เตรียมเอาใส่ถุงไปขาย
นี่ ได้หน่อไม้มาแล้วนี่จ้ะเขาก็ต้องเอามาต้มแล้วก็ต้องเหลาเหลา
แม่น ราคาตั้งขาย ราคาตั้งขายมันของ
เหลาเหลาบ่พอเด้เขาล้างสองน้ำพุ่นเด้จ้ะเขาค่อยสิเอาไปใส่ถุงแล้วก็เอาไปนึ่งอีก4 ชั่วโมงเด้
เข้าบ้านผมไปทำก่อน
หน่อไม้ถุง หน่อไม้ถุงหนูรับประกันเลยว่า
จะรู้หรือบ่รู้
อยู่ได้ทั้งปีไม่เปรี้ยวไม่เน่าง่าย
นิ่มหน่อไม้เราจะนุ่ม
ถ้าเปรี้ยวหรืออะไรเงี้ยเราเค็มให้อยู่แล้ว
มันคนละเท่าแก่เนาะ
หน่อไม้ใช้ภูมิจ้า
สวนไผ่เองสวนของเราเอง
สวนไผ่ชิตาพอร์ตเลยเด้ ผู้ใดอยากกินหน่อไม้กดติดตามไว้เด้อจ้าเดี๋ยวหนูสิมาอัพลง TikTok นี่ล่ะ
คนละเท่าแก่ก็อีกไปที่ดี
โรงงานเขาเปิด
มื้อนี้บ่ได้ไปตีบอลเลยจ้ามื้อนี้เฮ็ดหน่อไม้มาเฮ็ดซอยกันก่อนนี่
ถ้านั่นเจ้าไปแวะ
คันเฮ็ดเสร็จแล้วก็สิได้ไป
เลยมองเจ้าไปส่ง
บ้านเข้าใช่ไหมบ้านไหน
ผมบอกคำนั้นละ
หนูอยู่บ้านหลวงหนองบัวแดง
น้องบอล เหรอ พี่ยุ้ยอยู่หนองบัวแดงเด้
ผมมีเบอร์เรา
ปีนี้ยังไงฝากกดติดตาม TikTok ไว้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวยุ้ยจะมาบอกอีกทีเด้อตอนนี้ยังไม่ได้ทำเดือนหน้าพร้อมส่งแน่นอน
แก ของไอ้
เก็บไว้กินเป็นปี
เจือดอ่ะ
นอนใหญ่คักเลยนี่พี่น้อง